เอาครับ ในข้อ สิบสาม เอ ครับ บอกรอบรูปมาเป็น ร้อยหก ถ้าเราจะเช็คแค่เกิดเอ่อสี่เหลี่ยมมุมฉากได้กี่รูปนะครับ ลูกก็เอา ร้อยหก หารด้วยสี่ มันได้ ยี่สิบหกจุดห้า คือมันไม่ลงตัว เจ็ดก็ทิ้งไป สรุปเกิดสี่เหลี่ยมมุมฉากได้ ยี่สิบหก รูป อย่างนี้จัตุรัสจะมีไหมครับ จัตุรัสจะมีไหมครับ หารด้วยสี่มันคือแบ่งสี่ส่วน เหมือนกับแบ่งเป็นความยาวด้านอ่ะ ยี่สิบหกจุดห้ามันเป็นจำนวนเต็มไหมอ่ะ ไม่ เออ งั้นมันก็ไม่สามารถเกิดเป็นจัตุรัสได้ ถ้ากำหนดว่าความยาวด้านต้องเป็นจำนวนเต็ม ดังนั้นทั้ง ยี่สิบหก รูปจึงไม่มีจัตุรัส เป็นผืนผ้าหมดเลย อ่ะ โอเคนะ มาหัดใช้จริงๆก่อน จะได้ใช้เป็น ข้อ สิบสาม บี นะครับ รอบรูปเป็น ร้อยสิบหก เออ ร้อยสิบหก หารด้วยสี่ มันได้ ยี่สิบเก้า ลงตัวด้วย งั้นเกิดสี่เหลี่ยมมุมฉาก ยี่สิบเก้า รูป โดยจะเป็นจัตุรัสไปหนึ่งรูป จัตุรัสนี้ก็จะยาวด้านละ ยี่สิบเก้า ลองนึกดู ยี่สิบเก้า สี่ด้าน รวมกันก็ ยี่สิบเก้า คูณสี่ เป็น ร้อยสิบหก โอเคไหมครับ งั้นผืนผ้าก็ต้องอีก ยี่สิบแปด ดังนั้นตอนที่เกิดพื้นที่มากสุด พื้นที่มากสุดคือตอนเป็นจัตุรัสครับ ข้อนี้พื้นที่มากสุด คือตอนเป็นจัตุรัส ยาวด้านละ ยี่สิบเก้า พื้นที่มากสุดเกิดตอนเป็นจัตุรัส ยี่สิบเก้าคูณยี่สิบเก้า แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางหน่วย อ่ะ แล้วถ้าเป็นอันนี้บ้างล่ะ พื้นที่มากสุดเกิดตอนไหน ยาวบวกกว้างเท่ากับครึ่งรอบรูป ยาวบวกกว้างเท่ากับครึ่งรอบรูป เอารอบรูปมาหารด้วยสองนะครับ ร้อยหกหารด้วยสองมันก็ได้ห้าสิบสาม งั้นลูกแบ่งห้าสิบสาม เป็นจำนวนเต็มสองตัว มันเท่ากันเป๊ะไม่ได้เพราะถ้าเท่ากันเป๊ะมันคือยี่สิบหกจุดห้าใช่ป่ะ เออ งั้นลูก ให้ตัวหนึ่งต่ำกว่ายี่สิบหกจุดห้าอีกตัวหนึ่งเยอะกว่ายี่สิบหกจุดห้า จำนวนเต็มที่ ใกล้เคียงยี่สิบหกจุดห้าอยู่รอบๆยี่สิบหกจุดห้าคืออะไร จำนวนเต็มที่อยู่รอบๆยี่สิบหกจุดห้าคืออะไร เนี่ยจำนวนเต็มนี่คือจำนวนเต็มตรงนี้คือยี่สิบหกจุดห้า ถามว่าจำนวนเต็มตรงนี้คืออะไร ยี่สิบหก กับตรงนี้คือ เออยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ด กว้างยี่สิบหกยาวยี่สิบเจ็ดนั่นแหละครับคือตอนที่ได้พื้นที่เยอะสุด เออ พื้นที่จะมากสุด ตอนนี้ ตอนเป็นผืนผ้า กว้างยี่สิบหกยาวยี่สิบเจ็ด กว้างคูณยาวยี่สิบหกคูณยี่สิบเจ็ด สิบสามเก้า ร้อยสิบเจ็ดคูณหก วันนี้คิดเลขอะไรก็ไม่รู้ วันนี้คิดเลขง่อยมาก <laughs> อืมโอเค เข้าใจเงื่อนไขของการคิดพื้นที่มากสุดไหมครับ เออ เนี่ยจริงๆลูกก็เอาตัวเลขตัวนี้แหละ คิดจำนวนเต็มรอบๆมันอ่ะ คิดจำนวนเต็มรอบๆมัน นะจำนวนเต็มรอบๆยี่สิบหกจุดห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอันนี้กว้างอันนี้ยาว